สวัสดีครับ คุณรู้หรือไม่ว่า กกต.ผ่านมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของรัฐบาลแล้วนะ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการตามมาตรการบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน จากสถานการณ์ราคาพลังงานที่ได้รับผลกระทบจากราคาไฟฟ้า ตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอนั้น ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าต่อเนื่องถึง สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า บ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน และส่วนลดค่าไฟฟ้าเพิ่มเติม สำหรับงวดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อราย ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน ทั้งนี้กำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มอีกด้วย ค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น หากท่านได้ชำระค่าไฟไปแล้ว การไฟฟ้าจะคืนส่วนลดให้ในเดือนถัดไป และขอให้ประชาชนระมัดระวังการรับข้อมูลข่าวสาร จากช่องทางทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งอาจจะมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้ ระมัดระวังมิจฉาชีพ แอบอ้างหลอกลวงเก็บเงินค่าบริการต่างๆ นอกสถานที่อีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ